สมัยก่อนผมอ่านหนังสือเรื่องอาจารย์ฟัน่นตอนนั้นผมยังนับถือศาสนาคริสต์อยผู้ใดไปวัดป่าอุดมสมพรก็จะเห็นรูปปั้นอาจารย์ฟันเขาปั้นจากดินเผาด่านกวียนเล่าเรื่องตั้งแต่ท่านเกิดมาจนบวชจนมาถึงตายท่านไปไหนมาไหนเขาก็ททำเป็นรูปมีอยู่ตอนหนึ่งในประวัติของท่านเล่าว่า ท่านเดินทางจากสกลนครกับหมู่คณะกรรมฐานเหมือนกันลงไปกรุงเทพต้องผ่านดงพญาไฟดงพญาเย็นปากช่องคลองขนานจิตนี่ทางจันทึกลงไปนี่หางดงไปนี่ปางอาโศกเนี่ยแต่ก่อนมันเป็นดงป่าดิบดงดำหุบเขาป่าพงดงดอนมีเด็กน้อยพ่อขาวคนหนึ่งไปด้วยพอได้ประเคนของ ยามจำเป็นไอ้ตัวเด็กนั้นมันไปทําผิดมันไปดึงไม้ออกมามันก็แกไปตามดินไปก่อไฟในพี่น้องทั้งหลายที่มาปฏิบัติธรรมในป่าเนี่ยถ้าอยู่ที่นี่คงไม่เป็นไรถ้ามีผีกองกอย่าไหว้มันก็ย่านเข้ามาหลายพดถ้าอยู่ในป่านะผู้ใดเอาผ้าถุงไปพาดตามต้นไม้ เอาผ้าไปตากไว้ตามพุ่มไม้ไปดึงฟืนดึงอะไรลากดินมาเนี่ยพวกนี่พี๊ดใจปานไปด่าแม่ขาเจ้าคนเดียเครียดแห้งตัว <c oughs> เตรียมตัวโหลดเจ้า <c oughs> บ่เสื้อล่องบังก็ได้ให้มูหนีวัดก่อนอยู่หนีเจ้าเอาไปตากไว้เบิ้องในข้างในเนี่ยเอาไปตากพุ่มได้ก็ได้แล้วไปแก้ฟืนเรียนยุหัน แล้วก็เมื่อแร่งกับกลางกดนอนอยู่หฮนมีอยู่ดอกกออกมายามพระหลายองค์แล้วหอบบาดเวิร์มันเจ้าผลอยู่นะตู้างห้องเออเอตะกี้ไปถ้าอยากจะให้เห็นชัดๆเก่งกว่านั้นกับไปภูง,งวัวถ้ำจันลองดูเลยก็ได้บ่พมือขึ้นเดียวเท่านั้นแหละ ไปทําจันบนหมักหอยกองจุดพูนมีแต่กาหมองหอยนะั่นเจ้าจังเอาสินเจ้าหรือเอาพาเจ้าไปตาไว้น้ำพุไม่จังไปแก่ฟื้นบาน้านนี่เอามันแก่คดนลาหลางๆนอนถาโดรดพอต่คำเห็นหลดแล้วลมวุ่นวุ่นมาเสียงห้องว่าไอ้วายมาแต่ก่อนเราก็ไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้ อ่านในหนังสือพระเวทเป็นตนัวอย่างบ่เสื้อหักสีอันยานอยู่ดิภามก็ลัดเล่งเหลี่ยวในระวางผู้ผาสุริย่าเอียงคำแรงลงคำแรงลงใหม่ผีญยาไหวห้องข้นพ้องพองคางเสียงบางหลวซสุ่มเสือสมอยดงกองไกยกักกูคือจะเป็นตนัวอย่างเทว่าพินผีนยาไหวห้องในดงบอ่อเสื้อหักสีอันยาน ไปอ่านประวัติอาจารย์ฟั่นว่าเดินทางไปถึงกลางดงพญาเย็นเด็กมันไปทําผิดมันไปลากเอาไม้แห้งๆลากดินมาก่อไฟเอาผ้าไปตากไว้ในพุ่มไม้พอตกมืดมาเท่านั้นแหละเสียงลมในภูเขาดังสนั่นบันไบทสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงหอยหวน ยันแลมน่ากลัวว่ากองก้อยกองก้อยมาโดนเตะมากักวันนึง <c ười> ขลุกกักแล้วเราว่าเหตุนี้มีในฝ่าของประเทศลาวยังมีอยู่ทั้งผู้เขาควยทั้งคนแต่ก่อนมามันย่านแก้วอีกองก้อยย่านแก้วว่าสันเป็นน,นี่แก้วเดนี่กินหนัวหัวแก้วเ <c ười> มือ่อสงครามประเทศลาวทหารแก้วตายบนหูเหลือเป็นจำนวนบุหน่อย มันบดหนีกันกล้วบ่หรือใดบุตรีตัวเนี้ยในหนังสือในประวัติเรื่องอาจารย์ฝันว่าเมื่อมันร้องมาเนี่ยทุกคนก็น,นึกเป็นห่วงเด็กก็เอาเด็กมานั่งกลางเอาได้สายสินรอบพระกรรมฐานทั้งหลายก็นั่งสมาธินั่งปลกเด็กตัวนั้นในประวัติว่าหลวงปู่ฟันก็ได้ยินมันร้องเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา เสร็จแล้วท่านเพ่งจิตของท่านไปหาเสียงนั้นมันเกิดแสงวาบแล้วก็เห็นตัวเหมือนคนตัวน้อยๆฟันเต็มปากผมยาวๆห้อยอยู่บนต้นไม้ตกพลอยร่วงพลอย,ล,อยลงมาเสียงนั้นก็หายไปทั้งคืนไม่มีอีกเลยผมอ่านแล้วบอกโอ้ยขี่คุยเวฟไปสินเนี่ยเจ้าของเหตุบ่เป็นบ่หงุจว่าคุยหลดเนี่ย พอเรามาทำสมาธิมีแล้วนี่บางคนมีแล้วนี่เริ่มตัวใหญ่ๆนั่นครั้งแรกก็อาจจะตัวโยกแั้หน่อยก็หัวปกักใหญ่หัวเจ้าของนี่แน่นเหมือนเป่าลูกโป่งเข้าในหัวสักพั่งตัวใหญ่ขึ้นนิ้วมือเท่ากับแขนน,นี่บาดนี่หันใจคอยๆก็จังไหลหยืดหยาดยืดหยาด ถ้ามันเป็นอย่างนี้มีแสงแล้วดีไม่ดีรู้เองออกแสงเปรี้ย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 สปาร์กแล้วถ้าเพ่งไปทางไหนออกทางนั้นมาบมาบเสียงแสงเขียวปื้ถ้าจิตเป็นอย่างนั้นไปอยู่ป่าอยู่เขาผีย่านบักแก่กันจันบักนี่พอเราอ่านดูแล้วเราไม่เชื่อพอเรามาบวชเราทําสมาธิมาเอ้าห่วยโบมันเมนอยู่บนแล้วห้องก็คือมีเม่ๆมามาบจู่ ผู้ใดมีสมาธิหน่อยก็มีแม่ๆม,ม,มาๆมเาพื่อฝ่าเหลื่อมมีแล้วนี่มีคู่คนเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าปพัสสละมิถะพิกเวจิตตังอาคันตุเกเซหิอุปกิเลเซหิอุปกิลิถังพิสทุทั้งหลายจิตนี้มีลำแสงซ่านไปนะผลักปภัสสลัปภัสสละมันมีเรเดียนของมันมีลำแสงซ่านไป เนื่องจากกิเลสนะมันเข้ามาเป็นแขกความรักความชังพวกสั่งสมอกุศลกาม,มารมอะไรมาเป็นของสกปรกมาครอบงำอันความสว่างสวัยนี่เลยมืดตื้อเข้าตื้อเข้าเลยไม่มีแสงจริงๆยังมีอยู่แสงอยู่ข้างในพอเราทำให้มันสงบพ่วงมือมือน,น,นี่ก็ริ่มสว่างอีกหน่อยก็มีลำแสนรส้างไป เมื่อพระพุทธเจ้าสอนในเรื่องนี้ท่านจึงมักจะสอนให้พระเนรของเราเนี่ยเข้าป่าบนได้เป็นด้ยานให้ไปหันเขามานั่งเบิดหมูมันก็บรยยานเด้มีจมูกกะดีอยู่ขันีินอนกะยานทับมูนี่พ่อได้ย่อนเราไปนั่งค้เดียวบึงแนเลยสิเงาตูบสูบได้บนนี่อยู่บนได้ผีหลายๆผลอันนี้เทศในฟังยังตกมันบ่ยยานนะ ถ้าไปที่กลัวๆนี่กลับจะมีสติกลับจะมีสมาธินั่งไปละเสียงย่างจึกหงุหงิกินกูบาดนี่แล้วนอนไปซะทุิขนิ่งไปหาไผายบาดมูอกับบะมีเอาไปมากับมือเศร้าไปหาบาดท,ที่มาเป็นมูอกอดบาดไวเองีงติ่งผมบบเห็นไผเราผมเห็นผมนี่ว่ามันเจ้าของสึกเก่งเว้ยอยากจะลองว่าสันไปอยู่ในพีปาตา เฮ้ยคำแม่หน่อยเดียวเขาดังห้อว้าไอหมองไก่ไม่เห็นรูปอะไรเลขนลุกเป็นปุ่มคนบันเนี่ยไม่เคยเห็นยอดเจักเถื่อเพื่อแตกออกบันนร้อนาๆก็ได้ป่ะต้นเติมต้องวืดวืดวืดจุ๊บลวดวืดมาแต่ทางอื่นมันก็บแต่ต้นใหม่บนเขาอยู่กลางก้นขเก็ตไม่แห้งร่นขา อมันยังนอบาดนี่นอมือเศร้าไปหาบาดผลมาเป็นหมูกอดบาดไว้อีกติ้งไฟสายมีก็บอเอาได้บาดนี่เอาบาดผลเป็นหมูจิตมันย่านบาดนี่เลยบัได้ขึ้ห่อนหัวไผ่ตักเถ่อขิงนิ่งเบิ่งแต่ลมหันใจอย่างเดียววันนี่หมูล็อกแข็งเป๊ะเลยกอดบาดแข็งเป๊ะเลย เพื่อออกไว้ดนดนเขา่าเศ้าเพื่อออกจิตเป็นสมาธินิ่งพอเราทํากระเพื่อมนิดออกแสงผักหัวย่านก็หลุดเศ้าบาานในเศร้าย่านไอ้หมอวืดนั่นก็มาอีกแล้วบานเนี่ยทุข่าข้าเกินเทิงพลขนบลุกปันไดาบาานนี่ขนลุกแต่ข้างหลังหยาบขึ้นมาหางอนนี่ โ <c oughs> บ,บเบิรตโตป็นไดมินยังหนอวัชเดวันเนี่ดนเติบว,วืดมาอีกตัวที่สามบัดเนี่ยจึ๊บผีกับผีเทวีวันเด้เป็นว่าเพ่งไปที่ไหนเนี่ยมันออกแสงไปหมดเลยวันนี้มาบมีบมาบมีไม่บ่อหยานไปจิตบาทนี่ไฟสายกูอยูอ่สายหนอเพิ่นวันได้บาทนี่คืดพ่อไฟสายไว้บาทนี่ แต่กี่ได้แต่บาทจักสไปบินบาทบนไหนเอาไฟฉายออกมาเลยมันอยู่ไหนเว้ยพระสันเปิงก,าาปงก็น่าบัดนี่พระันเยี่ยงเกิดไปรู้ยตัวบักไงหนึ่งนวลาบแสบบักบางด้วยปุ้ยเกิดย้นมันประตายมันมาอยู่ผีปา่าเขารู้ว่ามันเป็นผีข,นขันอยู่บนเนอละมึงเด้อเกิดอยู่ขี่เพีย้ยขอามลำลาดีแต่ได้หนันเพิ่นนัน ความกลัวนี่ทําให้มีสมาธิดีด,ดีอันนี้มันสิย่านย่างนี่มีแต่สิจักนอนเท่านั้นแล้วคอยจองด้ยต้นใหม่รัดผะะับบ้าอย่าเดมูญาติต้นต้นใหม่พนพาไปอยู่ทุ่งกำมังบาดมูขี่ข้านสอนบอกจังได้มนก็เงานอนงงงากด้มือได้กระดาพาไปพงกัมมังผลจังวัดชัยภุมิ ทุ่งสวนสัตว์เปิดตั้งเก้าแสนกว่าไรของพระราชินีไปหงกมังไปจนมีเสียงเสือร้องตั้งแตะว,ว,วันยังไม่ตกดินเขาเทวดาออกมาแล้วเสือมาเวอือมาเวอือมาอโอ้ยมือแรกก็จบเจือพันพ้ากันหยาดเสือไปเงียวก็ได้เอื้อนกันฮันี่กับมาราน นั่งนั่งเข่าพูดลําคนเงียวสิถุงพลาสติกอยู่ในมุ่งผันบาทเนี่ยอืโอโ้ยสมนำหนาเด้เหวะนั่งสมาธิเที่ยงที่ดี่วฝันย่างเสือตอกใส่สองมึงกับมาเนี่ยโกนแขงเสือบัตเนี่ยเกิด <c oughs> จอเป็นเสียงเสือห้องแล้วเป็นเสียงคนโกนบาทเนี่ยเสือมามันก็สิบป้าก้ากินที่มันสิบวาขู่มันคัน,นมาทาั้งเนี่ยถาดนั่งโกนสำนาบ่เป็นนอน บางกี้นี่เราอยู่นี่ส่งนี่โกนหาถาเดี๋ยนี้ถ้าพุ่นเด้เป็นอย่างไรบาโกนหากันบอกโวยต่อไปนี่เอาเทปหน่อยย้ายไว้ฟังเยงโกนแข่งกันขอเมตตาท่านบาอาจารย์ให้ความกระจ่างแก่กับผมด้วยคือกับผมมีข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องที่ชาวบ้านเขาเล่าลือเกี่ยวกับเรื่องผีสางผีซื่อๆกับ่พ่อยังมีสางอีกได้ปะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเรื่องเกี่ยวกับผีปอบเรื่องนี้แถวบ้านผมเขายัางเชื่อกันอยู่เพราะพระแถวบ้านผมไม่นำเอาปัญญามาเสนอให้ชาวบ้านเข้าใจในเรื่องคำสอนของพระศาสดาไว้อยู่ในเขตบ้านของผมเป็นพระผู้นำในทางที่เสื่อมเสียไม่รู้จะทำอย่างไร อันนี้ก็น่าเป็นห่วงนี่เป็นจุดหนึ่งส่วนมากคนเราเชื build, people, body, fine, yeah. руки, ่อพระเมื dense, yeah. ่อพระสอนเขาเรื่องพูดผีปีศาจผีส้างข้างแดงคนทางเบาขึ้นแต่ตัวขนไก่ากให้ตกขนนกจะให้ล่นผีปอบจะมากายผีพา่จะมาไก่สัต์หังหีผีหังกองผีอยู่ใจบนทางไรมาเบิดห้างกองก็เห็นผีผีบ้าบ่จะมีหอนหัง จริงๆแล้วเรื่องเหล่านี้มันก็มีแต่มันไม่เกี่ยวกับพุทธศาสนาหลักอิทัพปจยตาเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีเมื่อยังมีความเชื่อเป็นผลิตผลของโมหะเป็นผลิตผลของอวิชชาสิ่งเหล่านี้ก็จะมีมากมายขึ้น ถ้าจะให้ดีคนไหนเป็นผีปอบนั่นเอามานั่งสมาธิน้ำเฮานี่หอดเจ็ดหมืน่นตายเบิร์ดผีปอบบ่ามาได้อเจ้าปอบนั่นย่านแทอได้ย่านแน,นวนี้เพราะว่าปอบนั่นก็คือกิเลสนั่นน่ะไปอยู่ศาสนาคิดตายเบิร์ดผีปอบเขาบ่าสนใจน้ำปอบน้ำเปิบอีไปอย่างบาดนี่นจักไผกินไผ่มมนบ่มีมปอบมันก็กเกิดหาตายอยู่จังสี่คน อาตามาเนี่เป็นคนอปีชีกะดานตั้งแต่ยังเป็นบาวผู้ได้ว่าเป็นผีปอบเราไปรวมมันแท่ผีปอบผู้สาวแห้งไปหาถือเทปไปอัดผีปอบเพิ่นหายบึง่งบึ่งผู้สาวงามๆบ่ผีปอบเขาโอ้ยผู้จบผู้งามสมัยมันบอกงามยิ้มหวานๆเป็นอย่างหลาเอาเทปไปอัดกลับ เจ้าคือบอกินข่อยเนมันแห่งเป็นตะแซสบตัวอนอ้วนเป็นยังจะไปหากินแต่ผู้จะจอยๆถทะว่าไปว่ามาเป็นเห็ดตาหน่อยสซเลนใส่พี่ปอบผู้สาวไม้มามันบอกกินได้เนี่ยนี่ว่าจะถอกมันจะไปเนี่ยอื่นผได้วยหันมาท่านพอไปว่ามาออกจ่อยอยากอายเจาะพันบามืออื่นมือฮึอมข่าอีกเด้อข่สิมายามา ว่าพะผีปอบเขาผู้สาวคอยไปหลดเศร้าหลวดขันไปหาายทแทบวัได้ได้บัดนีเพิ่นจะมาหาหมเฮามนันมปนปอบได้มาบาัดในบักโตผู้ผีปอบเอาขันมาไกลมายาบโณาสิไปเล่นน้ำผีปอบได้แนวเนี่ยมนันชันถ้าเราให้ความเชื่อความสนใจเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีความสำคัญขึ้นจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องโมหะอาวิชชาไม่มีความหมายใดๆในทางพุทธศาสนาไม่ให้พระพูดไม่ให้พระสอนไม่ให้พระเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ผู้ใดเคยอ่านคิริมานนทสูตรฉบับภาษาตัวธรรมฉบับภาษาตัวหนังสือล้านนาทางเมืองเหนืออาจจะมาเล่าให้ฟังเขาๆก็ได้ พระพุทธเจ้าเอ่ยเรื่องพระพุทธเจ้าสอนพระคิริมานนเป็นไข้พระอนนทก็ไปทูลไปบอกว่าไข้แล้วเพอ้อเหมือนถูกผีเข้าเหมือนอะไรต่ออะไรในตำนานคิริมานนภาคเหนือเมืองล้านนาพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าดูก่อนอนน์เราจะทานายไว้ให้เห็นในอนาคตตาการนูนจะมีโมคะบุรุษผู้ปรารถนารามกจะมาบวชในาศาสนานี้ ปราถนาลาบสกักการะเขาจะศึกษาเพียงเล็กน้อยก็จะอวดดีกันไปเขาจะบอกว่าตัวแรเห็นผีตัวรู้จักผีตัวเองพูดจากับผีได้ดูก่อนอานอน์ผูดด้ใดพูดว่าตัวรู้จักผีตัวแรเห็นผีตัวได้ยินเสียงของผีพูดจากับผีได้ พึงเชื่อเถิดว่าเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิภายนอกพุทธศาสนาไม่ใช่สิทธิของเราตะทาคตจะได้ถือเอาเป็นครูบาเป็นอาจารย์เขาเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากลนเจ้าอูบายอุตริทั้งนั้นเราจะคํานายไว้ให้เห็นในอนาคตจะตะการจะเกิดมีบุคคลอย่างนี้มาบวชในพุทธศาสนา เราเรียนกันเพียงเล็กน้อยก็จะอวดดีกันไปหวาดตัวแรเห็นผีได้ยินเสียงผีพูดจากับผีได้จากนั้นมรรคผลวิเศษจะไม่เกิดขึ้นแก่เขาเขาเป็นคนเจ้าเล่ห์คนเจ้าอุบายอุตริทั้งนั้นเมื่อเธอรู้แร็วจงสังบรระวังจงละเสียอย่าให้มันมีไม่ใช่สิทธิ์เราตถาคตเป็นมิจฉาทิฏฐิภายนอกศาสนา เดี๋ยวนี้มีน้ามันเฮ็ดบ่ยากเฮ็ดแนวนี้ไปอัดเทบฝังขี้ดินไว้เอาก้อนขี้หินจอดีๆเทพฝังทันในเจาะเป็นรูเอาใบไม้มาทับทําเสียงคางโอ้ยโ้ยโฮยโอ้ยแล้วก็ไปหาส่วนมู่เมานั่งบัดอยู่ในวัดในป่าผีภาษาแห่งคักเจ้าของก็นั่งเบาผู้เดียวมานี่เวาภาษาลาั่นล่ะภาษาสนธยา เนี่ยมูบกหูจักนําเป่าลายบาทเจระทะลราเจยมเบนบอกว่าเพิ่นบอกก็ผีด้นพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าสนทยาภาษาภาษาแห่งความมืดมนซึ่งคนอื่นไม่รู้เขาว่าเอาเองเจ้าเล่เ <c oughs> พิ่นมาเพิ่นเทศผีฟังผมเทศในคนธรรมดานเนี่ยยังบกหูจักข่วมอยู่แล้วยังดันไปเทศในผีฟังผลบาทน,นั้นนางสวดอยู่แล้วลัดหลังเธอสวดก็ว่่ได้ยินเสียง เฮ็ดข้างอยู่งับะมามางับอยู่ปานข้างขาดบาดนี้เคยเห็นอยู่ว่าข้างคางคางโคกอยู่แต่หวมใหม่ย่มแหลงน่งอยู่มันเฮ็ดขางมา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 คนไปเห็นก็อัศจรรย์บาดนี้เฮ็ดหยังล็บปูบัดนี้เขามาฟังเทศเต็มไปหมดเทศไหนเขาฟังบัดนี้ขันมาเทศในซุ้มนี่ฟังเขาบัดบ่ฟังบาดนี้บ่ญูอจ้าข่วมสิเทศให้เขาก็เลยเฮ็ดข้างมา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 งับอยู่ปานข้างข้างด คนโง่ทั้งหลายก็หลั่งไหลไปอุ้ยอัศจรรย์พน<ม>นเทศในพีฟังคนประสันส่วนมูมาบานี่เปิดเทพซึ่งตนเองนั่นแหละพวกของตนเองนทำไว้ฝังลงไปในดินนุ่นแล้วก็เอาใส่ก้อนหินเจาะรูหินเอาลำโพงเข้าไปในนุ่นไปเบิ้งแน่อยู่ที่อเมริกาที่โอลันโดเขาทำอาณาจักรผี อาจะมาไปเข้าแถวดูผีอว้ยเกือเป็นลมตายมันห่อนแดดมันแห้งเห็ดเป็นตะยานกูนี่พอเข้าไปเสียงหมาเหาเป็นฟูงกางเป็นดรนเติบไฟมอดตึ๊บพักตูใหญ่อัดตึ๊บพูดเป็นภาษาอังกฤษเต๋เสียงคำรามเออึ้นโนโดมันบบบ่มีพักตูมันว่า No, no window ภาษาฝรั่งนอกว่าผีฝรั่งคันเป็นเต่ากับพญาติแดใดอกโบูจักภาษาผู้หูจักในตี้บาทนี่บ่ามาที่นี่ไม่มีประตูออกนามันบไม่มีหน้าต่างงุ้งุหุ่นมาเฮาขึ้นบาทนี้ดนเติบข้างยางขึ้นมาบาทนี้คนอายุต่ำกว่าสิบห้าปีห้ามเข้า มันจะช็อกตายบุเดียวเสียงสนั่นปนพือขึ้นโมโลเป็นมาได้ขีดินผุดปานโอ้มันเห็ดผีขายได้เงินปีหนึ่งเป็นพันๆล้านพวกคนฉลาดหากินน้ำคนโงอพัน่าแต่แนบเราจึงบอกว่าคนโง่ย่อมเป็นฉลาดของคนเหยื่อหราวะนี่ไม่จังสี่ได้เลยเอพระสององค์เจ้าห้องมันเฮ็ดไปจกหลอกจจกแหลกบนพื้นจะผ้ากันตายน่ยผ้าชาวบ้านหลงเขาป้าเขาตรง เพราะฉะนั้นผู้ไดผีปอบเขาหรือว่าเป็นปอบอิลีนี่ยนะจับมาปฏิบัติธรรมนี่สักเจ็ดวันเจริญสมาธินี่นจับยัดใสดังนี่ผีปอบนี่มีสติอยู่ทุกลมหายใจนี่เออมันมันกินโลดคับมันมีนี่นคอยนี่แห้งสิเป็นตระเซบกับฉันมันสิมาบอกอาณาปานาสติมุทธธภูตังตมธานังพาเวติ อาณาปานสติกรรมฐานนี้เปรียบเสมือนยอดมงกุฎเป็นคิงแห่งกรรมฐานไปอยู่ป่าอยู่ดงผีสางคางลายมีบนันไดไปล่อละยะถิมลมหายใจนี้มีสติอยู่ทุกลมหายใจบ่มาไก่ผีปอบบ่มาไก่ผีพ่พายบ่มาไก่สัต์ห้างหี่ผีห้างก่อมผีตาเปียกผีตาเมื่ดบ่มาไก่ขนไก่บบเดโตกขนนกบบเดลนแล้ว ีเดี๋ยวมาตาผีสิเตกไม่กันเท่ากูสิเดกตาผีผ่าเอาเอาเราบิด้วยละบาดนี่พูมมาจะหอดเจ็ดโมงครึ่งแล้วพากันทำวัดสวนมนต์แผ่จิตเมตตาไป